เวลาเราถ่ายภาพอาหารถ่ายได้2มุมนะครับ มุมบนและมุม 45 องศานะครับ จะเป็นมุมที่กำลังสวยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ กับครอบครัวนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานกาแฟกันนะครับเราก็ไปถ่ายรูปในร้านกาแฟนะครับ เราจะไปที่ไหนฝากทุกคนช่วยติดตามเราด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
進めどうしたって消せない夢も止まれない
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ดูคลองคาเฟ่นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็น เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปถ่ายมุมตามจุดต่างๆนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ในช่วงที่รอเครื่องดื่มเราก็ถ่ายรูปกันสักหน่อยครับ เซตนี้ใช้โหมด AV นะครับ ค่า f2 นะครับ Speed Shutter 80 ISO 200 ครับ
เวลาเราถ่ายภาพอาหารถ่ายได้2มุมนะครับ มุมบนและมุม 45 องศานะครับ จะเป็นมุมที่กำลังสวยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปมุมต่างๆของร้านนะครับ ที่นี่สวยมากนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับ ไปกันเลยครับ ผมก็ถ่ายรูปวันนี้นะครับ ก็จะใช้โหมด AV นะครับ เป็นโหมดควบคุมรูรับแสงนะครับ ค่า ISO นะครับ ก็ปรับตามสภาพของแสงนะครับ ถ้าแสงน้อยก็ปรับเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพกันครับเป็นยังไง
ภาพนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ถ่ายให้ได้ลวดลายของฉากหลังนะครับ ส่วนภาพนี้ใช้ดอกหญ้าให้เป็นฉากหน้าของภาพนะครับ f2 Speed Shutter 400 ISO 200 นะครับ ใช้หญ้าเป็นฉากหน้านะครับ และอยากให้รู้ว่าร้านนี้มีส้มตำนะครับ ส่วนภาพนี้อยากให้เห็นความสุขของครอบครัวเวลามาเที่ยวนะครับ ส่วนภาพนี้อยากให้รู้ว่าครอบครัวเที่ยวอย่างมีความสุขที่ไหนนะครับ ภาพนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่ามาเที่ยวที่นี่แล้วเหมือนนั่งเล่นอยู่สวนหลังบ้านครับ ภาพนี้เห็นผนังสวยครับ ก็เลยให้เลียนแบบภาพวาดบนผนังครับ และใช้ดอกหญ้าเป็นฉากหน้าครับ ที่นี่มีจุดชมวิวด้วยนะครับ ก็ขอจัดสักหน่อยครับ 2ภาพส่งท้ายนะครับ
ก็บอกเลยนะครับ มาร้านนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ร้านนี้ชื่อร้านดูคลองนะครับ อยู่คลอง 16 นะครับ องครักษ์นะครับ ถ้าใครอยากมาดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาตินะครับ แล้วก็อาหารอร่อยเครื่องดื่ม หวานกลมกล่อมนะครับ ก็เชิญมาที่นี่นะครับครับ ในทริปเล็กๆของเราในวันนี้นะครับ ที่ดูคลองคาเฟ่นะครับ ก็ฝากทุกคนไว้นะครับ ใครอยากมาก็ที่นครนายกนะครับคลอง 16 นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย